สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้วครับกับคอนเทนต์ Unboxing ครับผม Unboxing วันนี้ครับผมจะมารีวิวอัลบั้มของน้องๆวง Girl Group วงหนึ่งที่ผมก็เคยทำคลิป Reaction ไปแล้วด้วยนะ และก็เป็นอีกหนึ่งวงที่น่าสนใจมากๆ และล่าสุดตอนนี้กลายเป็นวง All Love ของผมแล้วนะ วง All Love ก็คือเป็นวงที่เป็น My Love ทุกคนนะเออผมกำลังพูดถึงวงนี้ครับผมกับวงที่มีชื่อว่า첫사랑ครับผมหรือว่าวง CSR นั่นแหละคุณผู้ชม
첫눈에 반해버린 안녕하세요, 첫사랑입니다.
เผื่อใครยังไม่รู้จักน้องๆวงนี้นะเดี๋ยวผมเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับน้องๆวง첫사랑หรือว่า CSR นี่ก็มี member ทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกัน สำหรับชื่อวง첫사랑มาจากคำภาษาเกาหลีที่แปลว่ารักแรกนั่นเองนะซึ่งคอนเซปต์ของน้องๆวงนี้นี่บอกเลยว่าแทบจะหายากแล้วนะในหมู่มวล girl group gen ปัจจุบันนี้นะในคอนเซปต์ของน้องๆนี่ก็จะออกแนวแบบน่ารักน่ารักสดใสแหละและเป็นวงที่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนเพราะว่า member แต่ละคนนี่น่ารักมากๆเลยนะและด้วยคอนเซปต์ของน้องๆวงนี้นะก็ทำให้นึกถึงวง girl group ยุคก่อนๆเลยนะที่มีคอนเซปต์คล้ายๆกับ첫사랑เลยก็คือ G-Friend Love List เป็นต้นนะถ้าจะเรียกว่า첫사랑เนี่ยเป็นวงที่สืบทอดคอนเซปต์มาจากวงรุ่นพี่ที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่ผิดนะเพราะว่าคอนเซปต์ก็คล้ายๆกันด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้วง첫사랑เนี่ยมีความสนใจมากยิ่งขึ้นนะและก็หลายคนนี่ก็เริ่มที่จะตกเข้ามาอยู่ในด้อมของน้องๆแล้วนะและผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะที่โดนตกจากวงที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะและไม่รู้เลยว่า member แต่ละคนนี่ชื่ออะไรกันบ้างนะจนเข้ามาฟังเพลงเดบิวต์อ่ะเพลง첫사랑ป๊อปป๊อปเนี่ย ก็ทำให้เริ่มโดนตกทีละคนทีละคนทีละคนจนตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเพลง Shining Bright บอกเลยว่าผมชอบเพลงนี้มากๆแล้วก็ทำให้จากเป็นวง All Main เนี่ยกลายเป็นวง All Love เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือจาก My Main เป็น My Love แล้วอ่ะคือรักน้องๆวงนี้มากขึ้นแล้วอ่ะบอกเลยนะเพลงของน้องๆวง첫사랑นี่ดีทุกเพลงเพราะทุกเพลงนะอยากให้ทุกคนได้ลองติดตามน้องๆวงนี้ดูนะรับรองว่าคุณอาจจะโดนตกโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะแต่ประเด็นหลักสำคัญในวันนี้ครับแน่นอนว่าวันนี้ผมจะมา reaction เอ้ยไม่ใช่สิวันนี้ผมจะมา unboxing อัลบั้มของน้องๆวง첫사랑นะแต่วันนี้ผมจะไม่ได้รีวิวแค่อัลบั้มเดียวนะเพราะวันนี้ผมเตรียมมาถึงสามอัลบั้มเลยนะคือตอนแรกนี่ผมว่าจะรีวิวอัลบั้มล่าสุดของน้องๆก็คืออัลบั้ม Daylight ซึ่งเป็นมินิอัลบั้มที่สองนะผมก็เลยหาอัลบั้มย้อนหลังสองอัลบั้มที่ผ่านมาคือเก็บให้ครบก่อนแล้วค่อยมา unboxing ทีหลังมารีวิวทีหลังเนาะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวครบทั้งสามอัลบั้มเลยนะถ้าพร้อมแล้วเรามารีวิวอัลบั้มของน้องๆวง첫사랑กันเลยครับผม มาเริ่มที่อัลบั้มแรกของน้องๆดีกว่านะ ซึ่งเป็นอัลบั้มเดบิวต์เลยนะ มินิอัลบั้มแรกของน้องๆวง첫사랑นะ ก็คืออัลบั้มนี้ครับผม Sequence เจ็ดสองเจ็ดสองนั่นเองนะ ซึ่งจะบอกว่าอัลบั้มแรกเนี่ยผมตามหายากมากๆ เพราะว่าบางที่นี่คือหมดแล้วไม่มีขายในสต็อกเลยนะ คือหายากมากๆ ผมก็เลยลองไปหาใน Twitter ดู จนกระทั่งผมเจอร้านหนึ่งแล้วก็สั่งเลยในราคาที่ถูกมากๆ สุดท้ายก็ได้มาครอบครองนะ เดี๋ยวมาดูว่าในอัลบั้มแรกเนี้ยจะให้อะไรมาบ้างนะ ไปดูกันเลยดีกว่า นี่คือหน้าตาของมินิอัลบั้มแรกของน้องๆวง첫사랑นะ Sequence เจ็ดสองเจ็ดสอง นะ แน่นอนเริ่มต้นเรามาดูปกหน้าปกหลังก่อน ปกหน้าดูเลยชัดๆนะ ดูสวยงามมากๆเลยนะ แล้วก็ปกหลังนะ ปกหลังจะเป็นชื่อเพลงของน้องๆนะ ในมินิอัลบั้มแรกนี้มีทั้งหมดห้าเพลงนะ เพราะทุกเพลงครับ นี่คือหน้าตาของอัลบั้มแรกนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในอัลบั้มดีกว่านะ วิธีการเปิดอัลบั้มก็แบบนี้ครับ ปุ๊บนี่เห็นของมากมายเลย ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าที่เห็นเป็นเคลือบแบบนี้นะ เคลือบแบบนี้นะ ก่อนโอ้ย ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าที่เห็นเป็นเคลือบแบบนี้นะ คือพอผมได้อัลบั้มมาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเนี่ยผมก็จะนำของที่อยู่ภายในอัลบั้มนี้ไปเคลือบไว้นะ ก็คือเก็บไว้เลย เคลือบเก็บไว้เลย เก็บไว้เป็นอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะ การ์ดของน้องยูนะจังนะ น่ารักมากๆเลย ส่วนอันนี้เป็นสติกเกอร์ครับ จริงๆก็แกะไปติดอะไรได้นะ แต่ว่าผมไม่แกะนะ เคลือบเก็บไปเลย ต่อไปครับ เป็นรูป photocard ของน้อง GEUMHEE ครับ พี่ใหญ่ประจำแก๊ง ต่อไปครับ เป็นข้อความนะครับ ส่วนอันนี้ครับเป็นซองใส่ซีดีนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมได้ถอดซีดีออกไปแล้ว แล้วก็เคลือบเก็บไว้เลย นี่ สำหรับเจ้าตัวซีดีนะ ผมแยกมาใส่ซองนี้ไว้เลย นี่ แล้วก็อันเนี้ยเป็นซองใส่พวกการ์ดเนี่ยการ์ดของยูนะจังของน้องกึมนะครับ GEUMHEE ก็คือเป็นซองใส่ photocard ซองเนี้ยนะ แต่ว่าก็คือเคลือบไว้เลยนะ รักษาไว้เป็นอย่างดีเลย แน่นอนว่าในเล่มนี้เต็มไปด้วยรูปของสาวๆครบทุกคนเลยนะ มาดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะสวยน่ารักขนาดไหนนะ โอเค ให้ดูคร่าวๆแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ ส่วนหน้าหลังๆนี้ก็จะเป็นอีกชุดคอนเซปต์หนึ่งนะ เป็นชุดนักเรียนนะ โอเค ก็ประมาณนี้ มาต่อกันที่อัลบั้มที่สองของน้องๆนะ ก็คืออัลบั้มนี้ครับผม Sequence สิบเจ็ด and ครับผม กับเพลง title Love ที่คอนนั่นเองนะ Love ที่คอน เออ
오늘도 난
ซึ่งจะบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เริ่มมีความสดใสมากขึ้นนะ และก็ที่สำคัญนะ ผมโดน SEOYEON ตกเป็น My Love ก็เพลงนี้แหละ จากซีนที่น้องส่ายหัวแบบเนี้ย
น่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย
แบบเนี้ย เออ โดนตกทันทีเลย เป็น My Love ทันทีนะ และก็เพลง B-side อีกเพลงหนึ่งนะ ก็คือเพลง Ending นั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูว่าในอัลบั้มนี้ให้อะไรมาบ้าง ไปดูกัน ต่อมาครับเป็นอัลบั้ม Sequence สิบเจ็ด and นะ ก็เป็นซิงเกิลอัลบั้มแรกของน้องๆนะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง เพลงก็คือ Love ที่ Con แล้วก็ Ending นะ ปกหน้าปกหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นโทนสีชมพูแบบนี้นะ ทีนี้มาดูภายในกล่องนี้ดีกว่า ซึ่งแพ็กเกจนี้ก็เหมือนมินิอัลบั้มแรกเลยนะ แต่ว่าวิธีการเปิดเนี่ยจะไม่ได้แบบดึงฝาออกแบบนี้นะ ต้องเปิดแบบนี้ครับ เปิดฝาแบบนี้เลย นี่ เหมือนเดิมครับ พอผมได้บ้อมมานี่ผมก็เอาไปเคลือบก่อนเลยนะ เก็บไว้รักษาเป็นอย่างดีเลยนะ เปิดมาปุ๊บให้อะไรมาบ้าง การ์ดของน้องYEHAMครับ แล้วก็มีข้อความของน้องนะ แล้วก็เป็นกรอบนะ แล้วก็รูป SEOYEON ครับ นี่น่ารักมากๆเลย สวยมาก อารมณ์เหมือนตัวหนังอะแล้วก็มีลายเซ็นของน้องนะ ตรงนี้จะมี คิว อาร์ code ด้วยนะ เอาไว้สแกน ซึ่งผมก็สแกนแล้วเนี่ย สิ่งที่ได้มาก็คือเป็นคลิปสั้นๆนะ ของ SEOYEON นี่แหละ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นคลิปพิเศษที่สามารถหาได้ในตัวอัลบั้มนี้เท่านั้นนะ ก็คือต้องสแกน คิว อาร์ code แบบนี้นะ ถึงจะได้ดูคลิปพิเศษที่ให้มานะ แต่ว่าอันเนี้ยผมขอปิดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากดูนี่ต้องหาซื้อเอาเองนะ แล้วก็สแกนดูเองนะซึ่งการ์ดยาวๆแบบนี้นะ ต้องคู่กับกรอบนี้ครับผม นี่ โอ๊ยกลับหัว <laughs> เอามาคู่กันแบบนี้นะ ก็จะดูสวยงามมากขึ้นเลย ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นซองใส่พวกการ์ด ซึ่งผมก็เคลือบไว้ เคลือบซองไว้เป็นที่เรียบร้อย ซองใส่อัลบั้มครับ เหมือนเดิมครับ เอาแผ่นซีดีออกแล้วก็ เอามาเคลือบนะครับ เคลือบเก็บไว้เลย ส่วนนี้ซีดีครับ ส่วนนี้จะเป็นสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ของสาวๆ ครบทุกคนเลย เหมือนเดิมครับ ผมไม่แกะเคลือบอย่างเดียวครับ เคลือบเก็บไว้ และแน่นอนครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ photobook ครับผม เอาออกมาดูเลย สำหรับ photobook ตัวนี้นะ ก็ดูจากความหนาของอัลบั้มนะ ค่อนข้างที่จะเล็กกว่าอัลบั้มก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าสาวๆแต่ละคนนี่จะสวยน่ารักขนาดไหนนะ เปิดเข้าไปดูเลย เปิดมาก็เป็นรูปรวมของสาวๆนะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับซิงเกิลอัลบั้มแรกนะครับ และก็มาถึงอัลบั้มล่าสุดของน้องๆวง첫사랑นะ และเป็นอัลบั้มที่สำคัญกับผมมากเลยนะ ก็คืออัลบั้มนี้ครับผม อัลบั้มล่าสุดเลย อัลบั้ม Daylight นะ เป็นมินิอัลบั้มที่สองของน้องๆนะ ซึ่งมากับเพลง title ที่ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยชื่นชอบเพลงนี้เป็นอย่างมากเลยนะ หลายคนพูดถึงเพลงนี้กันเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าเป็นเพลงที่โคตรจะสดใสนะ และที่สำคัญนะ เป็นเพลงโปรดเพลงหนึ่งที่ผมฟังบ่อยมากๆเลยนะ จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังฟังอยู่นะ ก็คือเพลง Shining Bright นั่นเองนะ Shining Bright เออ ประมาณนี้นะ เอ๊ะทำถูกหรือเปล่าวะ หรือว่ามาอ๋อเอาแบบนี้ถูกแล้ว เออ คือจะบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมฟังแล้วเนี่ย ฟังครั้งแรกเลยนะ ชอบเลย คือเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้ผมเนี่ย ฟังครั้งแรกเนี่ย รู้สึกขนลุกเลย เพราะว่าเป็นแนวเพลงที่หามานาน และที่สำคัญหายากมากใน girl group gen ปัจจุบันนี้น่ะ และพอมาฟังเพลงนี้ก็คือแบบว่า โอ้โห โลกสดใสขึ้นมาทันทีทันใดเลยอะสำหรับอัลบั้มล่าสุดของน้องๆวง첫사랑นะ สังเกตให้ดีนะ แพ็กเกจอัลบั้มนี้ดูเปลี่ยนไปนะ ให้มาเป็นหนังสือแบบนี้เลยนะ เป็นสมุดภาพ แตกต่างจากสองอัลบั้มที่ผ่านมานี่ก็จะเป็นในรูปแบบกล่องเนาะ และก็ลืมบอกไปนะว่าสำหรับอัลบั้มล่าสุดของน้องๆเนี่ยที่ผมสั่งมาเนี่ยผมสั่งจากเว็บ My Music Teste นะ ที่ผมสั่งเว็บนี้นี่ก็คือจะลุ้นสิทธิ์วิดีโอคอลด้วยนะ แต่สุดท้ายก็คือไม่ได้ครับผม ไม่ได้ครับผม ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกัน แต่ก็ให้การ์ดมาเยอะมาก เดี๋ยวมาดูว่าการ์ดที่ให้มานี่จะมีของใครบ้าง แล้วก็สวยงามขนาดไหนนี่ เดี๋ยวเรามา unboxing อัลบั้มล่าสุดของน้องๆเลยดีกว่า และนี่คือมินิอัลบั้มล่าสุดของน้องๆนะครับ มินิอัลบั้มที่สอง Daylight นะ นี่คือรูปร่างของอัลบั้มนะ ก็จะดูสดใสขึ้นมาอีกแบบนึงเลย ดูปกหน้าปกหลังก่อน ปกหน้าเป็นแบบนี้ ปกหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีทั้งหมดสี่เพลง ทีนี้ลองถอดออกมาดู นี่ ก็จะเป็นให้มาเป็นสมุดเล่มแบบนี้เลยนะครับ เอาล่ะ หลายคนจะสงสัยใช่ไหมว่าการ์ดอยู่ไหน การ์ดอยู่ในกล่องนี้ไหม ไม่มีนะครับ เพราะการ์ดอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับผม อ่ะ ไม่เชื่อ เดี๋ยวลองดู ว้าอ่ะโห ร่วงมาเลย ดูการ์ดที่ให้มาก่อน อย่างแรกเลยที่ให้มาเป็นโปสเตอร์ขนาดใหญ่แบบนี้นะ อ่ะ โอเค ให้ดูประมาณนี้ แล้วก็มาดูการ์ด แล้วก็อะไรต่างๆนานาที่เขาให้มานะ อย่างแรกเลย ต่อไปครับ มาดูการ์ดดีกว่าว่าให้ของใครมาบ้าง ของSEOYEONครับ อุ๊ย อุ๊ย โทษทีเนาะ โทษที โทษที ใบแรกครับ เป็นของSEOYEONครับ ส่วนนี้ด้านหลังครับ ลายเซ็นของน้องกับข้อความ ต่อมาครับ เป็นการ์ดของน้องYEHAMครับ ส่วนนี้ด้านหลังครับ ต่อไปครับ การ์ดของน้องGEUMHEE น่ารักมากๆเลย แต่จะบอกว่าการ์ดนี้นะ การ์ดนี้คือการ์ดพิเศษที่ทาง My Music Teste ได้ให้มานะครับ พิเศษมากๆเลย แล้วก็การ์ดของน้องยูนะจังครับ อารมณ์เหมือนนามบัตรเลยอะแล้วก็สติกเกอร์ครับ เคลือบมาแล้วเรียบร้อย <laughs> ได้ปุ๊บเคลือบปั๊บครับ รักษาไว้อย่างดีเลย อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ของน้องๆแต่ละคนนะ สติกเกอร์นี้จะคล้ายๆเหมือนสแตมป์เลยนะ สแตมป์ที่เอาไว้ติดซองจดหมายอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ แต่ผมไม่แกะครับผม เคลือบเลย เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเลยครับผม เอาล่ะ ได้เวลามาดูหนังสือเล่ม photobook ของอัลบั้มนี้กันนะ นี่คือหน้าแรกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะ ทีนี้มาดูหน้าต่อไปดีกว่า แต่ว่า member ทุกคนนี่ก็คือแบบสวยน่ารักกันมากๆเลยนะ เจ้ากระต่ายน้อย ส่วนนี้ก็เป็นรูปอีกคอนเซปต์หนึ่งนะ เมื่อกี้เป็นชุดสีขาวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ดูแบบสดใสน่ารักเลยทีเดียว ส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงนะครับ โอเค หมดละ จะถามว่าซีดีหายไปไหน ซีดีอยู่นี่ครับ นี่ครับ แยกออกมาแล้วแบบนี้เลยนะครับ นี่คือทั้งหมดของมินิอัลบั้มล่าสุดนี้ครับ และนี่คือทั้งหมดของการ unboxing อัลบั้มของน้องๆวง첫사랑หรือว่า CSR ครบทุกบ้อมเลยนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่เป็นมาอึมอยู่แล้ว หรือใครที่กำลังจะเข้ามาเป็นมาอึมนะ อย่าลืมนะไปฟังเพลงของน้องๆกันเยอะๆนะ แล้วก็อุดหนุนผลงานของน้องๆ อุดหนุนอัลบั้มของน้องๆด้วยนะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามแล้วก็ support น้องๆกันต่อไปแบบนี้เรื่อยๆ แล้วก็ตลอดไปด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้กระแสของน้องๆวง첫사랑ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ หลายคนให้ความสนใจกันเยอะมากเลยนะยังไงก็ฝากน้องๆวง첫사랑ไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยแล้วกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ช่อง YouTube M SAKCHAI Channel แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย